สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆถามจุ๊บมานะคะว่าการทำบุญในวันพระกับวันธรรมดาต่างกันอย่างไร ก็คงจะต้องบอกว่าต่างกันนะคะ เพราะว่าทำบุญในวันพระนี่คนจะเยอะค่ะ ทำบุญในวันธรรมดาเนี่ยคนจะน้อยนะคะอย่าหาว่าจุ๊บกวนนะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ทำบุญวันพระกับวันปกติธรรมดาต่างกันอย่างไร แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการทำบุญในวันพระ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
Well-Rounded Life by Coach Jub.
ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระสงฆ์ หัวข้อในวันนี้ค่ะ การทำบุญในวันพระและการทำบุญในวันธรรมดา อานิสงส์ต่างกันอย่างไรค่ะ จุ๊บได้กราบเรียนถามพระอาจารย์วินัยรัตนวันโน ท่านเจ้าอาวาสวัดเทศธรรมนาวา หรือวัดท่าไทร อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงามาแล้วนะคะ ได้ความว่าการทำบุญในวันพระหรือวันธรรมดาก็ส่งเสริมให้เราได้บุญเหมือนกันค่ะ จะต่างกันตรงที่ในวันพระจะได้ครบทั้งทานศีลภาวนาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านที่ทำบุญในวันพระหรือวันที่เราตั้งใจนะคะ เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ทำบุญในบุญกิริยาวัตถุ10ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ มาวัดถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหารกับพระภิกษุและแบ่งปันอาหารสิ่งของ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ และไม่ว่าจะให้ใครก็เป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดติดในวัตถุค่ะ เป็นประโยชน์ต่อชุมชนหรือบุคคลนะคะ เรียกว่าเป็นทานามัยค่ะ วันพระก็นำอาหารคาวหวานมาถวายพระภิกษุสงฆ์นะคะ 2ค่ะ ทำบุญวันพระมีโอกาสได้รับศีล ซึ่งการรักษาศีลก็เป็นบุญที่เรียกว่าศีลมัย ฝึกฝนให้เราลดละการทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่เบียดเบียนใคร ทำจิตใจให้ผ่องใส พัฒนาคุณภาพชีวิตไปอีกขั้น ไม่ให้ตกต่ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรืออุโบสถศีลนะคะ ศีลมัยคือบุญจากการรักษาศีลค่ะ 3ค่ะ รับศีลเสร็จแล้วก็เจริญภาวนา ฝึกฝนจิตใจ ทำใจให้สงบ ไม่มีเรื่องเศร้าหมอง ท่านที่ภาวนาอยู่เป็นประจำ ก็เป็นหลักประกันได้นะคะว่าชีวิตจะมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น ภาวนามัยก็คือบุญที่เกิดจากการภาวนาค่ะ มาทำบุญที่วัดได้พบปะกับกัลยาณมิตรผู้มีคุณธรรม เป็นวิถีที่ส่งเสริมการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง เป็นบุญที่เรียกว่าอปจายนะใหม่ค่ะ มาวัดแล้วนะคะ ยังได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับส่วนรวมค่ะ สละแรงกายรดน้ำต้นไม้กวาดใบไม้ล้างห้องน้ำตามอัธยาศัยนะคะ เราสามารถที่จะช่วยเหลือส่วนรวมได้ อันนี้ก็เป็นบุญที่เรียกว่าไวยาวัจจมัยค่ะ บุญกิริยาวัตถุ10ในข้อที่6นะคะ ยังให้โอกาสคนอื่นได้มาร่วมบุญกับเราค่ะ อย่างเช่น บางคนไม่สะดวกที่จะมาที่วัดก็ฝากข้าวของหรือร่วมบุญเป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ หรือแม้แต่การที่เราอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ก็เป็นบุญที่เรียกว่าปฏิทานามัยนะคะ 7 ค่ะ ยินดีในการทำความดีหรือการทำบุญของผู้อื่นนอกจากเรามาทำบุญที่วัดแล้ว การได้เห็นคนอื่นๆมาทำบุญสืบทอดพระศาสนาด้วยกัน แล้วเรารู้สึกชื่นชมยินดี ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าบุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนา คือปัตตานุโมทนามัยค่ะ และแน่นอนค่ะ มาวัดเราได้ฟังธรรม ทำให้เกิดสติปัญญา ฝึกหัดเตือนตนจากธรรมะให้ประโยชน์กับการใช้ชีวิตหรือการฝึกหัดตนต่อไปนะคะ บุญนี้เรียกว่าธรรมสวนะใหม่ค่ะ 9 ค่ะ เรามาวัดเราได้ความรู้ได้ธรรมะอะไร ก็นำไปบอกไปสอนไปเผยแพร่ บอกกล่าวญาติพี่น้องเพื่อนๆ ให้ได้ทราบเรื่องความจริงจากความดีที่เราได้รับมา ก็จะเป็นบุญที่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ และข้อที่10นะคะ มีความสำคัญค่ะบุญทุกข้อที่ทำมาจะต้องทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสมกับการทำบุญในทุกโอกาสค่ะ คือปรับทิฏฐิแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาความคิดเห็น ความเข้าใจให้ถูกต้องตรงตามธรรม ให้เป็นสัมมาทัศนะอยู่เสมอ จะเป็นการพัฒนาปัญญาอย่างสำคัญนะคะ ก็จะเรียกว่าสัมมนาทัศนะหรือทิฏฐุชุกรรมค่ะ และนี่ก็คือข้อแตกต่างของการทำบุญในวันพระกับวันธรรมดาค่ะ จะทำบุญวันไหนก็ได้กุศลนะคะ ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ของเรา บางคนก็ชอบมาวัดในวันธรรมดา เพราะเห็นว่าวันพระมีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญกันเยอะแล้ว วันธรรมดาผู้คนน้อย พระจะได้มีอาหารฉัน เพราะพระก็ฉันทุกวันค่ะ จะทำบุญวันไหนก็ได้นะคะ วันที่เราสะดวกก็ล้วนแล้วแต่ได้บุญทั้งสิ้นค่ะ ค่ะและนี่จุ๊บก็อยู่ที่วัดเทศธรรมนาวานหรือวัดท่าไทรอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ วัดนี้มีโบสถ์ไม้สักที่ติดริมทะเลสวยงามมากนะคะ และที่นี่นะคะ พระอาทิตย์ตกน้ำสวยสวยไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ โอกาสหน้าจุ๊บพาเพื่อนๆมาชมค่ะ เจริญในธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ